โอ้โห ตอนนี้คืออีกประมาณ ยี่สิบเจ็ด วิแล้ว สอง ยี่สิบเอ็ด มาลุ้นกันนะฮะว่าจะได้หรือเปล่า ดูดิ โคตรไวอะโคตรไว โอ้จีจาดมาก โอ้ตายมาก โอ้คุณพระ โอ้ปุ๊บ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 เรามาลุ้นกันนะฮะว่าผมจะกดคู่นี้ได้หรือไม่ เย้เย้เย้
สวัสดีครับผมichtopจาก ulooktop นะฮะวันนี้ผมจะพาทุกคนมากดรองเท้าอีกแล้วแล้วก็เป็นรองเท้าที่ผมไม่เคยกดได้สักทีนั่นก็คือรองเท้า Nike X Off-White นะฮะแล้ววันนี้ไม่ใช่รองเท้า Off-White ธรรมดาเพราะว่ามันคือรองเท้าตัวแรกของปี สองพันสิบเก้า นี้เลยนะฮะนั่นก็คือรองเท้า Nike Air Max เก้าสิบ มันออกมาทั้งหมดสองสีนะฮะมีสีดำและก็สีน้ำตาลนะฮะสองสีนี้บอกเลยว่ามันจี๊ดมากสีน้ำตาลนี่คือแบบแปลกอะ่ะเพราะว่า Off-White ยังไม่ทำสีนี้ออกมาสักทีกับสีดำที่คลาสสิกใส่ปุ๊บราคา up สูงดูดีเฮได้เวลากดรองเท้าแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปกดกันวันนี้ผมจะกดผ่านแอปพลิเคชันนะฮะเพราะมันจะง่ายกว่าตอนกดก็คือเหมือนเข้าแอปพลิเคชันเลยที่ผมพาทำประจำนะฮะสำหรับประเทศที่รองรับแอปพลิเคชันนะก็เปิดปุ๊บเข้าไปที่ตัวแอปอย่างเงี้ยแล้วก็กดคลิกเข้าไปเลยอย่างที่เห็นนะฮะมันก็จะมีเขียนเลยว่า Air Max เก้าสิบ The สิบ นะฮะมีสองสีมีสีนี้กับอีกสีหนึ่ง เดี๋ยวผมจะกดสีเทา ดูแล้วก็คือแบบจะใช้เครื่องละสีเลยนะแล้วคราวนี้ก็ใช้เครื่องเนี้ยเป็นอีกสีหนึ่งเดี๋ยวกดไปนี่กดเป็นไซส์สี่สิบสาม มันก็เป็น feel เหมือนดัฟนะฮะทำก็ต้องรออย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นแบบ ใส่ข้อมูลในแอปพลิเคชันผมก็เคยพาทำแล้วแต่ว่ามันรองรับแค่บางประเทศนะฮะซึ่งประเทศไทยยังไม่รองรับตอนนี้ก็รออยู่นะฮะนี่ก็คือ อีกยี่สิบห้านาทียังมีเวลาในการกดอยู่คู่เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะ peak เพราะว่ามันเป็น Nike Air Max เก้าสิบ และ Air Max เก้าสิบ เป็นรองเท้าที่ได้ความนิยมมากอ่ะคือคนใส่กันเยอะมากตอนนี้ผมกดเรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือทั้งสองอันอ่ะก็คือกำลังรออยู่และก็จะพามาดูในแอปนะคลิกเข้าไปใช่ปะ ก็จะเห็นเลยนี่คือตอนนี้ผมกำลังรอตัว The สิบ ตัว Air Max เก้าสิบ สีดำอยู่นะฮะนี่คือตัวรองเท้า Air Max เจ็ดสองศูนย์นะฮะเป็นคู่ที่กำลัง มาใหม่เพราะมันออกไปตั้งแต่เมื่อวันที่สองกุมภาลองคลิกเข้าไปดูตัวเจ็ดสองศูนย์ก่อนหน้าสวยนะฮะดูดิสี โอ จี เขาเป็นสีออกแบบม่วงๆอ่ะตัวพื้นแอร์เนี่ยเป็นพื้นแอร์แบบเต็ม max เลยก็คือเต็มแบบจากหน้าไปหลังและที่ peak กว่านั้นก็คือมันเป็นตัวรองเท้าที่มีความสูงอ่ะสูงที่สุดในบรรดารองเท้า Air Max นะฮะ คือตัวด้านหลังเนี่ยสูงแบบจนเจ็ดสองศูนย์อ่ะคือเป็นองศาของการมองเห็น คือความสูงมันสูงมากไปดูดีกว่าว่าตอนนี้มีอะไรกำลังจะมาบ้างนะฮะมีตัว Nike Air Max อะไรอีกแล้วก็มี Jordan นะฮะโอ้ อย่างที่เห็นนะฮะก็จะเป็นตัวสีดำแล้วก็สีน้ำตาลนะฮะเรามาดูสีน้ำตาลกันก่อน swoosh สีส้มสายก็สีส้มนะฮะตัวหนวดกุ้งอ่ะก็ทำออกเป็นสีเหมือนที่ทำภายในปีที่แล้วนะฮะก็จะเป็นสีที่ออกเป็นแบบออกฟ้าฟ้าอ่อนตัวด้านข้างก็ค่อนข้างสวยแล้วก็ดูแบบ feel คือเหมือนรองเท้าลูกเสือเอาง่ายๆแบบเห็นปุ๊บรู้สึก นี่มันรองเท้าลูกเสือหรือเปล่า ตัวรองเท้ามี texture หรือว่าจะมีแบบ detail อะที่แบบแตกต่างกับอันอื่นอะก็เยอะเหมือนกันแต่ว่าพวกนี้คือถ้าเกิดได้ของจริงเดี๋ยวจะมาให้ดูแต่คนที่ตามช่องนี้ก็จะรู้อยู่แล้วนะว่าผมไม่มีโอกาสได้หยิบของจริงมาสักทีแต่ก็ไม่แน่หรอกนี่มันปี สองพันสิบเก้าแล้วอาจจะไม่เหมือนปีที่แล้วตัวสีดำนะฮะเรามาดูกันตัวสีดำก็จะเป็นแบบสีดำแล้วก็มีความเป็น swoosh สีขาว ไม่มั่นใจนะว่าเป็นขาวจริงหรือว่าจะเป็นขาว off-white ขาว off-white ก็จะเป็นแบบขาวขุ่นๆน่ะขาวเหมือนแบบสะอาดไม่พออ่ะเออเป็น feel นั้นตัวนี้ผมมั่นใจว่าถ้าเกิดเอาออกมาใส่ปุ๊บจะดูแบบดูดีแล้วคนรู้เลยว่านี่คือ Off-White และที่สำคัญนะฮะก็คือราคามันไม่ตกแน่ เพราะราคาป้ายอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบยูโรหนึ่งร้อยหกสิบ คูณ เอาเป็นสามสิบห้าหรือสามสิบหกดีเอาสามสิบหกก่อนแล้วกัน ก็ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย นะฮะประมาณนี้เพราะว่าเงินช่วงนี้เงินยูโร ต่ำมากเพราะเงินไทยแข็งบอกเลยใครที่จะไปเที่ยวนี่แบบเจ็บปวดสุดๆและผมก็จะเป็นหนึ่งในนั้นที่ต้องเจ็บปวดแล้วก็เหลือทั้งหมดสิบสามนาทีนะฮะกว่าจะสามารถรู้ว่าได้หรือไม่ได้ตอนนี้ก็พักก่อนเดี๋ยวผมจะมาเปิดของ unbox นะฮะตามสไตล์ichtopที่จะต้องทำทุกครั้งและครั้งนี้เป็นของที่ผมเพิ่งได้มาไม่นานนี้จากประเทศไทยนะฮะซึ่งเป็นการขอขอบคุณอย่างรุนแรงมากเลยที่ผมได้รองเท้าคู่นี้มา นี่นะครับนี่ก็คือ Toxic X Benzilla นะฮะเป็นรองเท้าแบรนด์ไทยบอกเลยว่าคู่นี้คือแบบเห็นแล้วมันจ๊าบมากนี่นะฮะเขาจะทำออกมาเป็นแบบ เป็นพลาสติกแบบคลุมอย่างเงี้ยข้อดีคือกล่องจะไม่พังง่ายเพราะว่าตัวเนี้ยจะคุมมาไว้จะมีตัว คิว อาร์ code ให้อย่างเงี้ยสมมติคุณอยากได้ปุ๊บเนี่ย ตรง คิว อาร์ code ปุ๊บเนี่ยแล้วก็จะได้สามารถซื้อผ่าน Facebook ได้เดี๋ยวผมจะเปิดแบบเร็วๆเลยนะฮะเพราะว่า คลิปนี้ไม่ได้มารีวิวแค่ unbox เฉยๆแล้วก็จะไปรีวิวอีกคลิปนึงนะฮะฟริงนี่ เห็นปะคือตอนนี้ผมบอกเลยว่ามันเข้ากับช่องนี้และตอนนี้มากเพราะอะไรเพราะผมกำลังกด Off White และนี่มีความแบบ Off White เพราะอะไรนี่ขีดสีดำสีขาวอย่างเงี้ยมีความดำขาวแล้วแบบ คือมันมีความเป็น toxic ในตัว toxic ก็เหมือนเป็นยาพิษอะไรอย่างเงี้ยหรือจะเป็นสารเคมีเห็นปะ feel เหมือนสารเคมีที่กำลังไหลออกมาเพื่อแข่งขันกับ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ผมกำลังจะไปเจออีกไม่นานนี้เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวหรอกนั่นแหละและนี่ก็จะเป็นโลโก้ของ X Benzilla นะฮะก็จะเขียนเลยว่าเป็น Toxic X Benzilla ข้างล่างก็จะเป็นรูปสายฟ้าเอ้ยเท่ฟิลฟ้าวก็เดี๋ยวผมจะไป on feet หรือ off feet ให้ดูกันในอีกคลิปหนึ่งแล้วทุกคนก็จะได้เห็นว่าแต่งแบบเนี้ยมันจะเท่ไหมและถ้าผมเอาตัวเนี้ย ไปใส่กับ accessory ที่เป็น off white อ่ะมันจะเข้ากันหรือเปล่า โอ้ย คือแบบรอนานมากอะตอนนี้ยังไม่ได้เลยอะย่อย่อชอบชอบชอบตัวเลขเนี่ยชอบ feel เนี่ยคือแบบ feel จะหมดเวลาแล้วอะ
ติ๊กตอกนะฮะติ๊กตอกโอ้โหตอนนี้คืออีกประมาณยี่สิบเจ็ดวิแล้วยี่สิบหกยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสอง
บ้าบอครับสิบสองวิสุดท้ายแล้วสิบเอ็ดสิบเก้าแปด เจ็ดเรามาลุ้นกันนะฮะว่าผมจะกดคู่นี้ได้หรือไม่เรามาดูกันเลยครับว่าคุณวาตานาเบะจะกดได้หรือไม่นะครับผมอย่างที่เห็นไป ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับผม เราจะเปิดแล้วโอ้โหโอ้โหนี่คือรองเท้านั่นเอง
เล่นเองบ้าเอง ตอนนี้เข้ามาในเว็บแล้วนะฮะ ก็ รู้เลยว่า ไม่ได้แล้วนะฮะสำหรับคู่สีดำ
หมดสิทธิ์อีกแล้วครับผม
โอ้จิตจาร์ดฮะ ไม่ได้เหมือนกันคู่นี้นี่คือไม่อยากเสียเงินหนึ่งร้อยหกสิบยูโรสำหรับการซื้อรองเท้าไปก็คือไม่ได้ทั้งสองคู่นะฮะไม่คิดมากไม่ซีเรียสเพราะว่าแบบไม่ต้องเสียเงินไงครับผมก็คงไม่มีอารมณ์ถ่ายต่อแล้วคลิปนี้ก็จบแล้วนะฮะและก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe และผมจะพาไปทำอะไรอีกอย่าลืมนะฮะว่า Walk with me นี่ยังมีอีกนะฮะเดี๋ยวต้องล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 งช่วงนี้แบบถ่ายอัดเอาไว้เรียบร้อยละเตรียมพร้อมลงแบบ non stop ใส่แบบเต็มเหนียวจะได้เห็นผมกับสาวๆตามสไตล์ichtopที่อยากจะทำจริงๆอยากจะมากกว่านี้นะฮะแต่ว่า มันต้อง keep look กันนะเออนั่นแหละแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเจอกันฮะ